สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เคทก็จะมาเปิดพอร์ต Commarts บอก requirement ของคะแนนต่างๆ แล้วก็บอกคำถามแล้วก็คำตอบของ interview ทั้งหมด ฉบับคนไม่ได้เรียนทำพอร์ตกันค่ะ เราสอบติดตั้งแต่รอบแรกนะคะ เป็นรอบ portfolio แล้วก็ได้เป็นตัวจริงตั้งแต่รอบแรกเลย อันนี้คือเราก็ไปทำการจดมาให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าต้องมีอะไรบ้าง มาเริ่มในส่วนของ score requirements ก่อนนะคะ ทั้งหมดคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะประกอบด้วยภาษาอังกฤษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เลข ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ส่วนแรกคะแนนภาษาอังกฤษเราสอบ ไอ เอลส์ ไป หนึ่ง รอบนะคะ เรายื่น overall แปดจุดห้า ไปค่ะ เพราะว่าอังกฤษคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เราก็เลยตั้งใจเป็นพิเศษนะ ในส่วนของ Math ซึ่งคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราเลือกที่จะยื่น เอส เอ ที Math ไป หกร้อยหกสิบ นะคะ ไม่ได้ save ขนาดนั้นแต่ก็ถือว่ารอดมาได้ค่ะ ต่อไปก็คือเป็นส่วนหลัก main point ของเรานะคะ ก็คือ portfolio ซึ่งคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ซึ่งใน portfolio เนี่ยก็จะประกอบด้วย three work samples หรือว่าผลงานทั้งหมด สาม อย่าง ต้องมี เอส โอ พี หรือว่า statement of purpose ด้วย แล้วก็สุดท้ายต้องมี creative work ที่เราทำขึ้นมาเองค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นในรูปแบบของวิดีโอ ก่อนอื่นมาเริ่มที่ผลงาน สาม อย่างของเราก่อนนะคะ งานแรกที่เราเลือกใส่นะคะก็คือจะเป็น Innovation Pitching Competition ค่ะ คือเราแล้วก็ทีมของเราเพื่อนอีก สอง คนได้ที่ หนึ่ง ในการแข่งระดับประเทศนะคะ พวกเราอะทำนวัตกรรมด้านการแพทย์ แล้วก็เรามีหน้าที่เป็นคน present คนพูดต่อหน้ากรรมการ แล้วก็คู่แข่งคนอื่นๆ เราก็เลยไฮไลท์จุดนี้ว่าเรามีความกล้าแสดงออก เรามี public speaking skills แล้วเราก็มีมุมมองทางธุรกิจในบางส่วนด้วย ผลงานอันที่ สอง ของเรานะคะ ก็คือจะเป็น small business ซึ่งทุกปีได้ถามรุ่นพี่มาแล้ว ทุกคนก็จะมีร้านออนไลน์ของตัวเองมาใส่นะคะ ซึ่งของเราก็คือเราลองทำร้านมาตั้งแต่ สองถึงสาม ปีก่อนแล้ว เราก็เลยใส่ร้านที่เราทำกระเป๋าเครื่องสำอางไป ก็คือเป็น Buttercup Studio ซึ่งนะคะทุกคนนี่ก็คือของจากร้านเรา ก็คือแอบแวะมาให้ดูว่ามันน่ารักนะ จากการไปเลือกผ้าแล้วก็ส่งตัดเย็บเอง ถ้าใครสนใจก็จิ้มเลยนะคะ ยังมีขายอยู่นะ ใครสนใจก็จิ้มค่ะ ก็ใส่พวกร้านเครื่องประดับ ร้านเคส AirPods ที่เคยทำอันเก่าๆมานะคะ รวมถึงวิชาที่โรงเรียนก็สามารถใส่ได้นะคะ เราใส่เป็นวิชาเลือกของเราก็คือเป็น elective entrepreneurship เขาให้ทำธุรกิจที่โรงเรียนก็คือได้ขายของจริง อันนี้เราก็ใส่เข้าไปในหมวดของ small business ได้เหมือนกัน ในส่วนของ small business เนี่ยเราสามารถเน้นได้ว่าถ้าเราทำกับเพื่อนเราก็มีความเป็น teamwork เรามีความเป็น leader หรือว่าถ้าเราทำคนเดียว เราก็นำเสนอความ creative ของตัวเอง การริเริ่มพยายามทำสิ่งใหม่ๆด้วยตัวเอง ผลงานที่ สาม นะคะ เรายื่นเป็น YouTube Channel แล้วก็ Dance Competitions ค่ะ เพราะว่าใน YouTube ก็จะแสดงให้เห็นถึงความกล้าแสดงออก แสดงถึง creativity หรือว่าความคิดสร้างสรรค์ของเรา แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเรามีความรับผิดชอบในการตัดคลิปลงคลิปตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด ในส่วนของ dance นะคะ ใส่ว่าเราอะมีความเป็น teamwork นะ เรามี responsibility เราช่วยกันซ้อม ช่วยกันคุม YouTube กับ dance เราอะยัดใส่ไปในช่องเดียวกันก็คือเป็นผลงานที่ สาม ต่อไปก็จะเป็น เอส โอ พี นะคะ หรือว่า Statement of Purpose ก็คือเป็นสรุปประสบการณ์ สรุปประวัติตัวเอง แล้วก็เขียน passion ว่าทำไมเราถึงอยากเรียนที่นี่นะคะ เขาจะจำกัดว่าเราต้องเขียนไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ คำนะคะ ก็แนะนำว่าอย่าให้เกินนะคะ ไม่งั้นมันจะยาวเกินไป เหตุผลที่เราเขียนเองนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเราคิดว่าเราถนัดการเขียนอยู่แล้ว เรามีพื้นฐานภาษาอังกฤษพอสมควร เลยคิดว่าโอเค เราน่าจะทำเองได้นะ แล้วก็ลองขอคำแนะนำจากคนอื่นด้วย ใครที่อยากได้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเขียน เอส โอ พี ก็ลองทักมาถามเราได้นะคะ เรายินดีช่วยเสมอ ใน personal statement เราอย่าลืมเน้น background ของเรา แล้วก็ goals จุดมุ่งหมายของเราในการเรียนคณะนี้ว่าถ้าเราเรียนปุ๊บเราจะประสบความสำเร็จในเรื่องไหนบ้าง เราจะมีประโยชน์กับตัวเองแล้วก็คณะในแบบไหนบ้างนะคะ ส่วนสุดท้ายของพอร์ตนะคะก็คือจะเป็น creative work มันก็คือเป็นผลงานในรูปแบบของวิดีโอค่ะ โจทย์แต่ละปีมันจะออกมาไม่เหมือนกันนะคะ แต่รู้สึกว่า สอง ปีที่แล้วจะมีซ้ำ เพิ่งมาเปลี่ยนตอนปีเราค่ะ ซึ่งเป็นปี หกสิบเจ็ด โจทย์ของเราเดี๋ยวเราจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะ เราสรุปออกมาว่ามันคือการทำคลิปโปรโมตตัวเองเป็น personal brand ก็คือการโปรโมตตัวเองให้ลิงก์กับแบรนด์แบรนด์หนึ่ง ซึ่งโจทย์เนี้ยมันตีความมาได้หลายแบบนะคะ เราอะตีความว่าเราต้อง present ตัวเองให้เข้ากับแบรนด์ที่เราทำขึ้นมาเอง เราต้องโยงเข้าให้ได้ว่าแบรนด์เนี้ยแสดง personality เราออกมายังไงบ้าง แต่เพื่อนเราบางคนนะคะก็ตีความว่าเราต้องเอาตัวเองไปเชื่อมกับแบรนด์ที่มีอยู่แล้วในท้องตลาด อย่างเช่น Dior Vivienne Westwood เครื่องประดับกระเป๋ารองเท้า ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรก็ตามนะคะ ก็คือให้เอาตัวเราอะไปเชื่อม ซึ่งผลนะคะทุกคนก็คือออกมาว่าติดทั้งคู่ค่ะ ก็คือ it's all up for interpretation ก็คือมันแล้วแต่ว่าทุกคนจะตีความยังไงเลย แค่อย่าให้มันหลุดออกไปมากเกินไปก็พอนะคะ ซึ่ง creative work ของเราก็คือเราจะเน้นว่าเรามี responsibility ต่อสิ่งแวดล้อมนะ แบรนด์ของเราจะใช้สิ่ง recycle แล้วก็มีวิธีการผลิตการทำ product ที่รักสิ่งแวดล้อม เราก็คือจะทำเป็น feel acting ในวิดีโอนิดหน่อยว่าโอเคเราอะเสียดายนะที่เราซื้อของมาเราไม่ค่อยได้ใช้ ใช้ครั้งเดียวก็จบอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็ใส่เข้าไปว่าโอเคแบรนด์เราจะทำยังไง มัน express ตัวเรายังไงบ้างอะไรอย่างนี้ เราจะลิงก์ creative work ของเราไว้ให้ใน description นะคะ เราอะแนะนำว่า creative work ถ้าได้โจทย์มาเมื่อไหร่ต้องรีบทำ storyboard ให้ได้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าเราเริ่มทำ storyboard ตั้งแต่ประมาณ สองสาม วันหลังจากที่โจทย์ออกมา แล้วเราก็แก้ไปเรื่อยๆทุกคนจนถึงเดือนสุดท้ายก่อนส่งไปเลยด้วยซ้ำ ก็คือไอเดียมันจะมาเรื่อยๆ เราก็เลยแนะนำว่าให้ทุกคนรีบเขียน storyboard ให้ได้เร็วที่สุดนะคะ จะได้มีเวลาแก้ด้วย ในส่วนสุดท้ายนะคะทุกคนก็คือ interview ซึ่งคิดเป็นทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ในส่วนของ interview เรามีเวลา สิบ นาทีนะคะ จะเป็นการ meet แบบออนไลน์กับครูคนไทยหรือว่าต่างชาติ สอง คนนะคะ ซึ่งของเราได้ครูคนไทยทั้งสองคนเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาจะถามเรา สามคำถาม แต่ว่ามันออกไปเยอะกว่านั้นมากๆ เริ่มแรกเลยก็คือเขาจะถามว่า how are you feeling how are you อะไรอย่างนี้นะคะ ให้เราสบายใจตอบไปอย่าง positive ก็พอ ต่อไปเขาก็จะให้เรา introduce ตัวเองนอกเหนือจากในพอร์ตนะคะ ซึ่งอันนี้ต้องไปเตรียมคำตอบมา เพราะว่ารู้สึกว่าจะโดนทุกคนเลย ก็คือให้ไปเตรียม brief introduction ของตัวเองมานะคะ ว่าเรามีประสบการณ์ยังไง เราชื่นชอบอะไร เราเรียนที่ไหนมา อะไรประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของคำถามที่หนึ่งของเรานะคะ เขาถามเราว่า what are the most important traits in media today? เราอะเตรียมคำถามมานะทุกคน แต่เราไม่ได้เตรียมอันนี้ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่พอคิด on the spot ได้ ซึ่งมันแปลว่าสื่อในปัจจุบันอะควรมีอะไรเป็นสิ่งสำคัญบ้าง ซึ่งเราก็พูดว่าโอเค เรามีทั้งหมด สาม อย่างนะที่เราจะบอกเขา หนึ่ง ก็คือมันต้อง truthful ก็คือต้องเป็นความจริง สอง มันต้อง respectful ก็คือมีความเคารพต่อผู้ลงแล้วก็ผู้อ่าน แล้วก็ สาม นะคะ มันต้องมีความ specific ก็คือตรงประเด็นนะคะ แล้วก็ตอบไปประมาณนี้ ซึ่งเราก็อธิบาย สาม point นี้ของเราไปค่ะ ข้อที่ สอง ก็คือ how do you see media now? คือปัจจุบันเนี่ยมองสื่อของไทยเป็นยังไงบ้าง ซึ่งอันเนี้ยเราก็ได้ลิงก์ไปเรื่องของ media literacy นะคะ ซึ่งเราก็พูดไปว่าเราอะต้องเป็นคนเลือกเองนะว่าเราจะเสพข้อมูลมาจากไหน เราจะอ่านข้อมูลมาจากไหน แหล่งน่าเชื่อถือแค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะ expose ตัวเองให้กับข่าวหรือว่าข้อมูลแบบไหนนะคะ ข้อที่ สาม นะคะก็คือจะเป็น critical thinking ซึ่งเขาถามเราว่า should certain medias be forbidden อันไหนบ้างแล้วทำไม ซึ่งแปลว่าสื่อบางอย่างไม่ควรถูกเผยแพร่หรือเปล่า อันไหนบ้างเพราะอะไร ตอนแรกเราตอบไปแค่ข้อเดียวนะคะ ก็คือ violence หรือว่าการใช้ความรุนแรง เราบอกว่ามันจะ set bad examples towards children อันนี้เราก็แถๆไปเพราะว่ามันก็แถได้ยาวอยู่นะเรื่องนี้ หลังจากนั้นเขาก็ถามเราว่ามีเรื่องไหนอีกไหมที่อยากจะพูด เราก็เลยนึกไปเรื่อง politics ค่ะ ซึ่งพอเรา mention politics ขึ้นมาเขาก็ดูสนใจมากเหมือนเป็นคำตอบที่เขาต้องการ แล้วเราก็ยกตัวอย่างการไป protest นะคะ ว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เป็นสื่อที่ลงในโซเชียลมีเดีย ก็คือตอบสวยๆไว้ก่อนทุกคน หลังจากนั้นเขาก็ถามเราเรื่อง creative work ตอนแรกเขาก็ถามเราว่ามีใครมีส่วนร่วมในการทำ products ในคลิปของเราบ้าง เราก็ตอบไปว่าหลักๆก็คือเป็นตัวเราเอง แล้วก็มีผู้ปกครอง แล้วก็ manufacturers หรือว่าโรงงานผลิตต่างๆ จบเรื่อง creative work ไปนะคะ เสร็จแล้วเขาก็ถามเราต่อว่าเราอะมีตอนไหนไหมที่เรารู้สึกว่าตัวเองอะเป็น leader ที่ดี เป็นผู้นำที่ดี เราก็เล่าเรื่องที่ไปแข่ง pitching การเป็น head cheerleader ที่โรงเรียน การมีงานเต้น แล้วก็การทำงานกลุ่มกับเพื่อนๆทำธุรกิจกับเพื่อนๆนะคะ ต่อมาเขาก็ถามเราว่าปกติเราเป็น leader หรือเป็น follower นะคะ ก็คือเราเป็นผู้นำหรือว่าเป็นผู้ตาม ซึ่งเราก็ตอบไปนะคะว่าเราชอบเป็น leader มากกว่า เพราะว่าเราอะชอบแบ่งงานให้เพื่อนๆ แนะนำเพื่อนๆว่าเราควรจะทำยังไงในเรื่องของการทำแบรนด์ทำธุรกิจประมาณนี้นะคะคำถามสุดท้ายทุกคนมันเป็นคำถามที่แบบว่า รู้อยู่แล้วว่ามันจะมา เป็นคำถามที่อาจจะเจอหลาย ๆ คนที่เอา business ตัวเองเข้ามาใส่ในพอร์ตนะคะ ก็คือทำไมไม่ไปเรียน บี บี เอ เห็นว่าในพอร์ตเราอะมีด้านการทำธุรกิจเยอะนะ ทำไมไม่เลือก บี บี เอ ล่ะคำตอบอันนี้เราก็คิดไว้แล้วทุกคน เพราะว่าคิดอยู่แล้วว่าต้องเจอแน่ ๆ อันนี้เราก็ได้ไปปรึกษาติวเตอร์ ไอ ไอ อี แอล ที เอส ของเรานะคะ ว่าเราควรจะตอบยังไง ซึ่งเราก็ตอบไปว่าเราอะรู้สึกว่า Com Art อะมันเป็นทั้งดีไซน์ทั้ง Business ซึ่งไม่ได้เรียน creativity แค่ surface ของมัน เราเรียน creativity เราเรียนดีไซน์เข้าไปลึก แล้วเราก็ได้เรียนรู้จาก consumers perspective ก็คือได้ interact กับผู้ที่ใช้งาน product เราจริง ๆ แต่ว่าถ้าเป็นการเรียน บี บี เอ มันจะเป็นการคิดในมุมของ business perspective อย่างเดียว ซึ่งเราอะชอบความเป็น creativity ชอบความเป็นดีไซน์มากกว่า ก็เลยเลือกที่จะเรียน Com Art เพราะมันเหมาะสมกับตัวเรามากกว่า แต่ว่าแนะนำให้ทุกคนคิดคำตอบกันเองนะคะ หรือว่าปรึกษาติวเตอร์ให้คำตอบมันหลากหลายออกไป เพราะว่าคำถามนี้รู้สึกว่าจะเจอทุกปีทุกรอบเลยค่ะ เย้ในที่สุดก็หมดไปแล้วนะคะกับพอร์ตทั้งหมดของเรา เราหวังว่าข้อมูลที่เราได้ให้ทุกคนทั้งหมดนี้จะมีประโยชน์กับรุ่นน้อง แล้วก็คนที่อยากสมัครรอบถัดๆไปนะคะ